สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะแม่เพนก็ได้มาส่งน้องคำแพงอยู่ที่โรงเรียนเนาะค่ะ แล้วก็ได้มาเอาภาพบรรยากาศนะคะ สบายตาจักหน่อยเน่เนาะมาฝากมาตอน FC ทางช่องค่ะ อยู่ที่ริมหนองโพนะคะ เอาภาพสวยๆงามๆมาฝากนะคะ นี่ค่ะ ดอกจานบานแล้วเนาะค่ะ ต้นเดือนกุมภาไปถึง เดือนเมษาเนาะดอกจานมันจะบานแม่นบ่ค่ะ FC ถืกบ่นี่ค่ะแม่เพ่นก็อยู่ที่ ริมหนองโพนะคะนี่ค่ะ ดอกจานงามงามค่ะบาน แห้งเนาะสวยงามมาก ก็ติดกับต้นสะเดาโอ้สะเดาเป็นดอกหลาย สะเดาก็เป็นดอกหลาย ดอกจานก็เป็นดอกหลายเนาะ อ่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะ คลิปนี้ก็จะพา FC ทั้งช่องไปเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางนะคะ ของสี่เซียนกันต่ออยู่ที่บ้านเนาะ นี่ค่ะเอาภาพบรรยากาศคลายเครียดก่อน ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ ตะเวน กำลังขึ้นท้องฟ้านะคะ ถ่ายไปทางนี้ก็จะเป็นแสง นะคะ อันเดินดอกดำๆดำๆมันกำลังตูมเนาะ ตัวเท่งมันบานแน่ตูมแน่โอ้ยจะมันงามค่ะ ลมพัดวอยวอยโอ้ย อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วเนาะบ่หนาวหลายแล้วค่ะเนาะ มือนี่ล่ะเพิ่งมือนี่ล่ะค่ะบ่หนาวค่ะ ผู้ใดเนาะสนใจ ธูปเสี่ยงทายนะคะ ก็ทักไลน์มาได้เบอร์ 0653418836 เพราะว่าธูปมาถึงแล้วเนาะ ธูปเสี่ยงทายมาถึงแล้วเนาะทักไลน์รายละเอียดจะอยู่ในไลน์เด้อจ้ะเนาะเดี๋ยวแม่เพ่นส่งรูปให้เบิ่งเนาะว่าได้ธูปกี่ดอกว่าได้ราคาเท่าใดบ่หลายดอกนั่นละราคาเป็นกันเองค่ะ FC พ่อแตะต้องได้นะคะ เนาะ อ่ะแม่เพ่นเอาที่เบาๆเนาะค่ะมาให้ FC ทั้งช่องได้ไปลุ้นดวงลุ้นโชคกันนะคะ นะคะ ไปต่อ ที่บ้านกันดีกว่าเนาะไปเบิ่งตัวเลขค่ะ ผ่อนคลายสักหน่อยแล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขกันต่อเนาะ เมื่อวานนี้เลขเล่าซีเซียนหลุดเบิดทุกเซียนเลยเนาะเมื่อวานนี้เนาะบ่มาจักเซียนเลย ผู้ใดมานแด่คะส่วนแม่เพนก็บ่หมานค่ะ ซื้อ72 70เนาะ61 แล้วก็ซื้ออิหยัง ฉุยไปอันละแต้มนะคะ เสียดายแฮงแฮงค่ะ เนาะ แม่เพ็ญก็ได้ซื้อเลขก็ฉุยหน้าฉุยหลังอยู่ อ่ะ มื้อนี้ขอให้ปังๆ กับฮานอยต่อเนาะ เอาคืนลาวมาให้ได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอไปบ้านกันก่อน ไปเบิ่งตัวเลขนะคะ อ่ะ นี่เนาะค่ะ FC หลังจากแม่เพ็ญไปเอาภาพบรรยากาศสบายหูสบายตาคลายเครียดมาให้กับ FC ทางช่องได้เบิ่งกันแล้วเนาะ เฮาก็มาเบิ่งผลงานฮานอยของสี่เซียนวันที่ 10 กันก่อนนะคะ วันที่ 12 กันก่อนนะคะ FC แล้วค่อยมาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 13 มื้อนี้กันต่อเนาะค่ะ อ่ะ ผู้ใดสนใจอยากจะสั่งจองนะคะ เอาเลขธูป เอาธูปเสี่ยงทายนะคะ บารมีของหลวงปู่ศิลานะคะ หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทเนาะ ไปเสี่ยงโชค ไปวัดดวงเจ้าของว่าดวงเจ้าของจะมีส่ำใดนะคะ กะสั่งจองมาตามเบอร์โทรนี้เด้อจ้า นี่ค่ะ 0653418836 ทักไลน์มาได้ค่ะ ถ้าผู้ใดโทรมานะคะ แม่เพ็ญว่าง แม่เพ็ญก็จะได้รับสายนะคะ ถ้าแม่เพ็ญยังทำคลิป เฮ็ดคลิปอยู่ แม่เพ็ญก็อาจจะบ่ได้รับสายเด้อจ้า ให้ทักไลน์มาจะดีที่สุดนะคะ หลังจากแม่เพ็ญว่างแล้ว แม่เพ็ญจะไล่ตอบไลน์ให้นะคะ FC นี่ค่ะ เนาะ ผู้ใดอยากจะสั่งจองก็สั่งจองมาเด้อจ้า มีคาถานะคะ สวดให้พร้อมเนาะค่ะ นี่ แล้วก็มียันต์ประจำตัวของปู่ด้วยเนาะ นี่ค่ะ ธูปเสี่ยงทายเนาะค่ะ ตามนี้เนาะ ผู้ใดสนใจให้ทักไลน์ตามเบอร์ 0653418836 นะคะ เอาคือมั่วเขามั่วเขาเนาะ บาดในกล้อง นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ อ่ะ เข้ามาเบิ่งผลฮานอยกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ นอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกที่ 934 ล่างออก 01 ส่วนฮานอยปกติบนออกที่ 132 ล่างออก 13 ส่วนฮานอย VIP บนออก 594 ล่างออก 38 นั่นเองนะคะ เฮามาเบิ่งค่ะ ของเซียนโคราชนะคะ เมื่อวานนี้เซียนโคราชวิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 2 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว ส่วนตัวจับคู่เข้าฮานอยพิเศษ 10 เนาะเลขออก 01 ล่างนั่นเอง ส่วนฮานอยปกติเข้าที่ 23 เลขออก 32 บนและ 13 ตรงๆล่าง ของเซียนโคราชเข้าบนล่างนอยปกติและเข้าล่างนอยพิเศษ 2 ฮานอยนะคะ รวมทั้งหมดของเซียนโคราชทำผลงานออกมาได้ 2 ฮานอยนะคะ FC ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่น 6 รอง 1 ตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองก็คือ 1 มา 1 มา 2 ฮานอยนะคะ ก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ แต่ว่าจับคู่ให้บอเขานะคะ ส่วนของเซียนอุดรวิ่งลูดเด่น 3 รอง 4 ตัววิ่งตัวลูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรอง ส่วนจับคู่เข้า 2 ฮานอยนะคะ ก็คือ 34 ตรงๆบนของนอยพิเศษและ 32 เข้าตรงๆบนของนอยปกตินะคะ ของเซียนอุดรเข้า 2 ฮานอยเนาะเข้าชุดเน้นด้วยเนาะส่วนของพี่พหัสเด่น 1 รอง 0 ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้ง 2 ตัว จับคู่เข้าที่ 10 เลขออก 01 นะคะ ล่างของนอยพิเศษเข้าชุดเน้นด้วยเนาะนี่ค่ะเข้ามาเอาตัวเลขของวันที่ 13 กันเลยค่ะ วันนี้ฮานอยรวมของเซียนโคราชวิ่งลูดให้มาเด่นที่ 1 รอง 2 จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 12 17 18 และ 19 นะคะ ชุดรอง 23 27 28 และ 29 นั่นเองนะคะ ของเซียนโคราชค่ะ ส่วนเมื่อวานของเซียนโคราชวิ่งลูดเข้าทั้ง 2 ตัวนะคะ ทั้งตัวเด่นและตัวรอง ส่วนจับคู่เข้า 2 ฮานอยเนาะก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติเด้งบนล่างนะคะฮานอยปกติ วันนี้ก็เลยให้วิ่งลูดเด่นที่ 1 รอง 2 จับคู่ชุดเน้น 12 17 18 และ 19 ชุดรอง 23 27 28 และ 29 นั่นเองค่ะ ของเซียนโคราชได้แล้วก็ไปต่อค่ะของเซียนเชียงใหม่ วันนี้วิ่งลูดเด่นที่ 1 รอง 0 จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 12 18 19 นะคะ แล้วก็ชุดรอง 02 08 และ 09 ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ไปเปลี่ยนหน้าจอมาใหม่เนาะค่ะ กล้องก็คือเป็นมั่วๆจังใดหั่นล่ะค่ะ FC ว่าบ่เปิดแสงจำแล้วเด้อค่ะ เปิดแสงสุดๆแล้วเนาะแต่ว่ามันเป็นครึมๆจังใดหั่นแหละบ่สว่างเนาะแต่ว่าชัดเจนบ่ค่ะ FC แต่ว่าชัดเจนอยู่เนาะนี่ค่ะส่วนเมื่อวานนี้เซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเข้าตัวรองนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้ามื้อนี้ไหมาวิ่งลูดเด่นที่ 1 รอง 0 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 12 18 19 ชุดรอง 02 08 และ 09 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไปเปลี่ยนหน้าจอมา มันเป็นแปลกๆ จั่งใดฮู้ เป็นครึมๆ จั่งใดฮู้ละหน้าจอเนาะ ก็บ่ฮู้คือกัน คันบ่ไปเปลี่ยนมันก็เป็นรัวๆ แบบเดี๋ยวดับเดี๋ยวเปิดเองค่ะ ก็ย้านมันพังมาแล้วสิยาก ไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็สิได้โหลดนั่นโหลดนี่ใหม่อีกเนาะ ก็สิใช้เวลาหลายมื้อ ก็ขาดงานไปอีกนะคะ ถ้าว่ามันพังมาเนาะ ก็เลยรีบไปเฮ็ดก่อนค่ะ ก่อนมันจะพัง แคปหน้าจอได้หรือยัง ของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่คะ ได้แล้วก็ไปต่อค่ะ เฮามาต่อที่ของเซียนอุดร ส่วนของเซียนอุดรวันนี้ให้วิ่งรูดมาเด่นที่ 3 รอง 4 นะคะ จับคู่ชุดเน้นมี 30 32 34 แล้วก็ 38 ชุดรอง 40 42 45 แล้วก็ 48 นะคะ ของเซียนอุดรวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานเซียนอุดรทำผลงานเข้าชุดเน้นทั้งสองฮานอยเลยเนาะ นอยปกติกับฮานอยพิเศษ ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้งสองตัว วันนี้ก็ให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 4 เหมือนเดิมนะคะ เด่นที่ 3 รอง 4 เหมือนเดิมเลยเนาะ ตัววิ่งตัวรูดบ่เปลี่ยนแปลงค่ะ จับคู่ชุดเน้นจะมี 30 32 34 เพิ่มเติมมามี 38 วันนี้ให้มา 8 คู่เนาะ ชุดรอง 40 42 45 และ 48 นั่นเองค่ะ เฮาไปต่อนะคะ ของพี่พหัสวันนี้ ฮานอยรวมวิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 9 เนาะ ชุดเน้น 2 ตัวมี 81 82 83 84 ชุดรอง 91 92 93 และ 94 นั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของพี่พหัสวิ่งรูดมาทั้ง 1 และ 0 นะคะ มาทั้งสองตัว ส่วนตัวจับคู่เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยนะคะ ก็คือ 10 เลขออก 01 ล่างของนอยพิเศษนั่นเองเนาะ เข้า 1 ฮานอย ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดมาที่เด่นที่ 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 81 82 83 และ 84 ชุดรอง 91 92 93 และ 94 นั่นเองนะคะ ได้แล้ว สี่เซียนก็มาแคปหน้าจอเอาเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ แม่เพ็ญจะนำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยของแอดมารวย แล้วก็จะจุดธูปนะคะ เสี่ยงทายของหลวงปู่ศิลา แม่เพ็ญจะลองเสี่ยงโชคของตัวเองในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 นะคะ ว่าแม่เพ็ญจะมีดวงมีโชคนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญเชื่อและศรัทธาในบารมีของปู่เนาะ ตลอดมาเลย แม่เพ็ญจะลองค่ะ เพิ่งบุญบารมีปู่ลองเบิ่งนะคะ ว่าปู่จะเปิดดวงเปิดโชคให้แม่เพ็ญบ่เนาะ กับ FC ทางช่องบ่เนาะค่ะ FC เฮามาสาธุนำกัน ขอให้ปู่เปิดเด้อเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอได้หรือยัง คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทางช่อง และเซียนทุกๆ เซียน อาจารย์ทุกๆ อาจารย์ จงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ ทุกๆ มื้อทุกๆ วันเด้อจ้า คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ